ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล ต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคมครับ โปรแกรมวันที่ 1 ตุลาคม 2568 สำหรับ 6 คู่ที่เราเลือกมาในวันนี้จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase ทั้ง 6 คู่เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ครับ ฝากกดติดตามช่องสำรองของเราไว้ ขงเบ้งเล็งบอล V1 จะได้ไม่พลาดการเจอกันในทุกๆวัน ขอบคุณครับ คู่แรกไปเริ่มกันที่คู่ของยูนิยงแซงกิลุส เปิดสนามลอตโต้พาร์คพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่ม 45 เจ้าถิ่นแซงกิลุสจากประเทศเบลเยียมครับ ส่วนทางนิวคาสเซิลจากประเทศอังกฤษเตะกันไปแล้วฝั่งละ 1 เกมครับ ตามตารางในรอบ league phase แซงกิลุสอยู่อันดับที่ 6 ลงเตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไปแล้ว 3 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 25 ครับ ลงเตะไปแล้ว 1 นัดยังไม่มีแต้มสำหรับอันดับในลีกของทั้งคู่ครับ ปัจจุบันแซงกิลุสเจ้าถิ่นเป็นจ่าฝูงของเบลเยียม ลงเตะไปแล้ว 9 นัดเก็บไปได้ 23 แต้ม ส่วนทางทีมเยือนนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 15 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 6 แต้ม Head to Head คู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับ เกมนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเจ้าถิ่นแซงกิลุสฟอร์มสวยครับ ชนะทั้งหมด 5 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเวสเตโลไปด้วยสกอร์ 2-0 ส่วน 5 เกมของนิวคาสเซิลครับผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 1-2 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับ เจ้าถิ่นยังมีตัวบาดเจ็บอยู่ 3 รายครับ คืนนี้มาในระบบ 3-4-1-2 คู่หูแดนหน้าจะเป็นมาร์คกีเกอร์และโพรมิสเดวิสครับ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวเกมนี้จะไม่มีทีโน่ลิฟราเมนโตครับที่เจ็บในเกมล่าสุดไปอยู่กับกลุ่มที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้ว 3 รายสาริกาดงจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ มี 3 ประสานแดนหน้าเป็นจาคอบเมอร์ฟี่ แอนโทนีกอร์ดอน และหน้าเป้าเป็นนิกวอลเทอร์มาเดอร์ครับ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางนิวคาสเซิลบุกมาเหนือกว่าที่ 0.25 สำหรับเกมนัดแรกของทั้งคู่ในรายการนี้ ในเกมนัดแรกแซงกิลุสบุกไปเอาชนะ PSV ไอน์โฮเฟนมาได้ครับ ส่วนนิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์ซ่าไป 1-2 เจ้าบ้านฟอร์มแข็งแกร่งก็จริงครับ แต่ยังมองว่าชื่อชั้นของนิวคาสเซิลยังดูดีกว่า เกมที่แพ้ก็เข้าใจได้เพราะเจอทั้งบาร์ซ่าและอาร์เซนอล แต่ในเกมนี้มาเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าแบบนี้ยังไงก็ต้อง 3 แต้มครับในคืนนี้ขงเบ้งขอเล็งนิวคาสเซิลสาลิกาดงลงเป็นยิง ต่อเนื่องกันคู่ที่ 2 ครับ และเป็นคู่ VIP ประจำวันนี้ของเรา เป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำคืนนี้ครับ เกมระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดสนามโอลิมปิกลุยส์กอมปานีคืนนี้มาพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2:30ลงเตะไปแล้วฝั่งละ 1 เกมเช่นกันครับ ปัจจุบันบาร์ซ่าอยู่อันดับ 13 ลงเตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไปแล้ว 3 แต้ม ส่วนเปแอสเชตามตารางในรอบนี้อยู่ที่ 2 ครับลงเตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไปแล้ว 3 แต้มมาดูผลงานตามตารางอันดับในลีกครับบาร์ซ่าเจ้าถิ่นเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าครับลงเตะไปแล้ว 7 นัดเก็บไปได้ 19 แต้ม ส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็เป็นจ่าฝูงของลีกเอิงผลงานลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 15 แต้ม Head to Head ใน 5 เกมที่เจอกันของคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้ฝั่งละ 2 ครั้ง และเสมอกันไปอีก 1 ครั้ง เกมล่าสุดเป็นบาร์ซ่าเปิดบ้านแพ้กับแปแชร์ไป 1-4 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของบาร์ซ่าผลงานดีครับชนะทั้งหมด 5 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลโซซิดาดไป 2-1 ส่วน 5 เกมของแปแชร์ครับผลงานชนะ 4 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโอแซด้วยสกอร์ 2-0 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นบาร์ซ่ายังคงมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บครับมีตัวเจ็บมากกว่า 8 ราย คืนนี้พวกเขามาในระบบเก่งครับ 4-2-3-1 แดนกลางนำทัพมาโดยเปรดี้จับคู่กับแฟรงกี้เดยอง ด้านบนจะเป็นรูนี่บาร์ดี้ มาคัตแรดฟอร์ด และหน้าเป้าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ ส่วนทางทีมเยือนแปแชร์ครับยังมีตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่ถึง 6 รายด้วยกัน คืนนี้จะมาเยือนในระบบ 4-3-3 แดนกลางจะมีลีคังอิน วาเรนซาอิเอเมรี ตัวรุกจะเป็นอิบราฮิมเอมบาย คิวิชาควารัสเคเลีย และหน้าเป้าจะเป็นเซอร์กิโอรามอสครับ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางบาร์เซโลนาเหนือกว่าที่ 0.5 คู่นี้มีปัญหาแบบเดียวกันครับ มีนักเตะที่ยังบาดเจ็บและเป็นแกนหลักมีกันหลายรายเลยทีเดียวทว่ากันด้วยเรื่องฟอร์มบาร์ซ่าดุดันอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านครับใน 4 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเสียไปแค่ 1 ประตู ส่วนทางฝั่งแปแชร์เองครับถึงแม้จะเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยระบบทีมครับก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ดี แต่ head to head ของคู่นี้แปลกๆครับการเจอกันในระยะหลังเล่นกันที่บ้านฝั่งไหนฝั่งนั้นมักจะทำผลงานไม่ค่อยดี เดี๋ยวคู่นี้แนวทางจะมาเป็นแบบไหนไปตามต่อกันได้ที่หมู่บ้านของพวกเราครับ NY2024 มีแอดนำหน้า เดี๋ยวจัดให้เต็มแจ่มเหมือนเดิม คู่ที่ 3 ครับ ไปต่อกันที่คู่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2เตะกันไปแล้วฝั่งละ 1 เกมเช่นกันครับ ปัจจุบันอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 7 ในรอบนี้ เตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไป 3 แต้ม ส่วนโอลิมเปียกอสอยู่อันดับที่ 21 ครับ ลงเตะไปแล้ว 1 นัดมีอยู่ 1 แต้ม ส่วนอันดับในลีกของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลอยู่ที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 13 แต้ม ส่วนทางโอลิมเปียกอสอยู่อันดับที่ 1 ในลีกครับลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 13 แต้ม head to head ที่ผ่านมาใน 5 เกมของคู่นี้อาร์เซนอลเหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะไปได้ 3 ครั้งโอลิมปิกอสชนะไป 2 ครั้ง เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นยูโรปาลีก 2021 เกมนั้นอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกอสไป 0-1 มาดูฟอร์มใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของอาร์เซนอลฟอร์มสวยครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดออกไปเยือนนิวคาสเซิลชนะกลับมา 1-2 ส่วน 5 เกมของโอลิมปิกอสก็ใช้ได้เลยครับชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเลวาเดียกอสด้วยสกอร์ 3-2 มาดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ 5 รายกุนซือมิเกลอาร์เตต้าใช้แผนเก่งครับ 4-2-3-1 แดนกลางนำทัพมาโดยเดคแคนไรส์ตัวรุกจะเป็นบุกโยซากาอิเบรซี่เอเซ่อเลฮันโดทรอสซาและหน้าเป้าจะเป็นวิกตอร์โยเคเรสครับส่วนทางทีมเยือนโอลิมปิกอสมีนักเตะบาดเจ็บแค่ 2 รายครับพวกเขาใช้ระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 แดนกลางจะมีซานติอาโกเฮเซ่ตัวรุกจะเป็นดานิเอลโพเดนส์ซิคินโยเกเบรียลสเตเฟรซ่าส่วนหน้าเป้าจะเป็นอายุบเอลคาอาบีครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางเจ้าถิ่นอาร์เซนอลเหนือกว่าที่ 1.5 สำหรับเกมแรกของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลบุกไปเอาชนะบินเบามาได้ 0-2 ส่วนโอลิมปิกอสครับเปิดบ้านเสมอกับปาฟอสไป 0-0 คู่นี้มองว่าถ้าเป็นเกมในบ้านของอาร์เซนอลเนี่ย3เกมก่อนหน้านี้ที่ไม่นับเกมกับแมนซิตี้นะครับพวกเขายิงในบ้าน 3 นัดรวมกันถึง 11 ลูกและไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวส่วนเกมเยือนของโอลิมปิกอสก็ไม่แย่ครับใน 3 เกมที่ผ่านมาชนะถึง 2 เกมแต่ต้องมาเจอกับทีมปืนใหญ่ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าดูแล้วรอดยากครับเกมบุกดีเกมรับเหนียวยังมีทีเด็ดจากลูก set piece อีกคู่นี้สวนกระแสไม่ได้ครับขงเบ้งขอเล็งอาร์เซนอลปืนใหญ่ใส่ไม่ยั้ง คู่ที่ 4 ไปกันที่ฝรั่งเศสครับ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นโมนาโก เปิดสนามสตาร์ทลุยพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2โมนาโกในรอบ league phase ครับอยู่อันดับที่ 33 ลงเตะไปแล้ว 1 นัดยังไม่มีแต้ม ส่วนซิตี้อยู่อันดับที่ 8 ครับลงเตะไปแล้ว 1 นัดคว้าไปแล้ว 3 แต้ม ส่วนอันดับตามตารางในลีกครับโมนาโกอยู่อันดับที่ 4 ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 12 แต้ม ส่วนแมนซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 7 ในพรีเมียร์ลีกลงเตะไปแล้ว 6 นัดคว้าไปได้ 10 แต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปฝั่งละ 1 ครั้ง เกมล่าสุดเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2017 ครับโมนาโกเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไป 3-1 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของโมนาโกผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปแพ้ให้กับลอริยองครับด้วยสกอร์ 3-1 ส่วน 5 เกมของซิตี้ครับผลงานชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ 5-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเหนือกว่าที่ 1.0 ในเกมนัดแรกครับเจ้าถิ่นโมนาโกบุกไปเยือนคลับบรูซมาโดนไปถึง 4 ลูก ส่วนซิตี้ครับเกมแรกเปิดบ้านชนะนาโปลีสวยๆไป 2-0 ด้วยฟอร์มณเวลานี้ของซิตี้ครับถ้าไม่ใช่ทีมเกรดเดียวกันพวกเขาเก็บมาได้หมดโมนาโกเกมในบ้านใน 3 เกมที่ผ่านมาฟอร์มสวยก็จริงครับแต่เกมนี้ต้องมาเจอกับเรือรบสีฟ้าที่มีปีศาจฮาแลนด์กำลังท็อปฟอร์มแบบนี้ดูแล้วรอดยากครับคู่นี้ของเบ้งขอเลงแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้ามหาภัยคู่ที่ 5 ครับไปกันที่อิตาลีเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นนาโปลีเปิดสนามดิเอโกมาราโดน่าสเตเดียมพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2ลงเตะกันไปแล้วฝั่งละ1นัดเช่นกันครับนาโปลีอยู่อันดับที่ 32 ลงเตะไปแล้ว 1 นัดยังไม่มีแต้มส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่อันดับที่ 4 ครับลงเตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไปแล้ว 3 แต้มอันดับในลีกของทั้งคู่ครับนาโปลีอยู่อันดับที่ 2 ลงเตะไปแล้ว 5 นัดคว้าไปได้ 12 แต้มสปอร์ติ้งลิสบอนก็อยู่ที่ 2 เช่นกันครับลงเตะไปแล้ว 7 นัดเก็บไปได้ 18 แต้ม Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของนาโปลีผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดออกไปเยือนเอซีมิลานแพ้กลับมา 2-1 ส่วน 5 เกมของลิสบอนครับชนะ 4 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนเอสโตริลครับชนะมา 0-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางเจ้าถิ่นนาโปลีเหนือกว่าที่ 0.5 สำหรับฝั่งเจ้าถิ่นครับเกมแรกแพ้มาเกมนี้เล่นในบ้านต้องเร่งแล้วแต่ฟอร์มเกมเยือนของลิสบอนไม่แย่เลยครับใน 4 เกมเยือนที่ผ่านมาของพวกเขาชนะรวดและไม่แพ้นอกบ้านมาเลย 9 เกมติดรวมทุกรายการคู่นี้มองว่าโอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปมีค่อนข้างสูงครับเจ้าถิ่นเองก็ไม่ได้พร้อม 100% ยังมีตัวที่บาดเจ็บและแบนอยู่คู่นี้ของเบ้งขอเลงสปอร์ติ้งลิสบอนสปอร์ติ้งยิงกระจุย ปิดท้ายคู่ที่ 6 ครับไปกันที่สเปนคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลเปิดบ้านพบกับมาลายูเวนตุสคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาตี 2เตะกันไปแล้วฝั่งละ1เกมครับบียาร์เรอัลอยู่ที่ 27 ลงเตะไปแล้ว 1 นัดยังไม่มีแต้มส่วนยูเว่อยู่อันดับที่ 16 ครับลงเตะไปแล้ว 1 นัดเก็บไปได้ 1 แต้มส่วนผลงานในลีกครับบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่ 3 ลงเตะไปแล้ว 7 นัดเก็บไปได้ 16 แต้มส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับที่ 4 ครับลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 11 แต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 3 ครั้งบียาร์เรอัลทำได้ดีกว่าครับชนะไป 2 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดเป็น UCL ปี 2022 ยูเวนตุสเปิดบ้านแพ้กับเบียริลไป 0-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเบียริอัลผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาครับด้วยสกอร์ 1-0 ส่วน 5 เกมของยูเวนตุสผลงานชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาด้วยสกอร์1-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเบียริลเหนือกว่าที่ 0.25 เจ้าถิ่นฟอร์มกำลังแรงครับชนะมา 3 เกมรวดสวนทางกับทีมเยือนครับใน 3 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเสมอทั้ง 3 เกม ถือว่าไม่ได้เป็นงานง่ายของยูเว่ครับเพราะการมาเยือนบีริลที่นี่ด้วยฟอร์มของเจ้าถิ่นตอนนี้ครับใน 4 เกมที่ผ่านมาในบ้านพวกเขาชนะทั้งหมดยิงไป 10 ลูกใน 4 เกมและเสียไปแค่ประตูเดียวคู่นี้มองว่าศักยภาพของเจ้าบ้านตอนนี้น่าจะเชื่อดได้ครับขงเบ้งขอเลงบียารีอัลดูเรือดำน้ำสีเหลืองไม่เปลืองไฟและนี่คือ6คู่6ทีมของเราในวันนี้ครับหวังว่า6คู่ที่เราคัดมาให้จะถูกใจทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับขงเบ้ง เล็งบอล